สวัสดีครับ มาพบกับนักเรียนมังกี้คาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่เลยนะครับ คันเก่ง ตัวเก่งก็ได้นะครับ ที่ร้านมังกี้คาร์ขายมาเยอะแยะหลายคันหลายรุ่นหลายสีนะครับ แต่วันนี้ มีสีขาวตามคำเรียกร้องมาแล้วนะครับเบนซินปี 2018 นะครับ 2.0 เอ้ย ขอโทษที 1.3 High Connect นะครับ มาเชิญชมกันเลยครับว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาดูกันเลย ไฟด้านหน้านะครับสำหรับตัว Minor Change 2018 ก็จะเป็น LED นะครับ โปรเจคเตอร์ Xenon นะจ๊ะ ดูไปเลยครับ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ นะครับร่องรอยการใช้งานผมบอกเลยว่าคันนี้ มีน้อยมากนะครับ สีทุกอย่าง ที่เคยทำสีมาคันนี้ก็บอกตรงคือทำสีกันชนชิ้นหน้ามาชิ้นหนึ่งนะ มันจะมีรอยครูดมาตรงนี้แต่ผมเก็บให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องของการชนหนักน้ำท่วมหรือกอไม้ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ มาเลยครับ ดูไปเรื่อยๆครับอ่ะยางนะครับปี 2021 นะครับยาง Maxxis ปีใหม่มากๆนะครับเนี่ยครับปี 2021 Maxxis ใหม่กิ๊บเลยนะครับรถเพิ่งเปลี่ยนยางเมื่อปีที่แล้วนะครับ มาดูเลย นะครับสภาพโดยรวมคันนี้ไม่มีสเกิร์ตรอบล่างนะครับ ถือว่าเป็นรถที่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คันที่มันมีสเกิร์ตรอบล่างข้อดีมันก็คือได้ดูสวยดูสปอร์ตแต่ว่าจะทำให้ขับค่อนข้างลำบากกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าสเกิร์ตมันจะเตี้ยลงไปนะครับการขึ้นเนินขึ้นอะไรก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง มาดูภายในนะครับภายในตัวนี้ High Connect ส่วนใหญ่ จะเป็นเบาะผ้านะครับที่ออกมาจากโรงงานแต่คันนี้ นี่ครับเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู จริงๆรถปี 2018 ผมไม่อยากจะแกะอะไรให้ดูเลยนะแต่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแกะไป ดูไป นะครับ นี่ครับกระดูกเม็ดกลม นะครับอยู่ให้ครบตะเข็บอยู่ครบดูซอกประตูน็อตเดิมไหม เดิม นะครับภายในสะอาด ขอบกระจกขอบอะไรทุกอย่างเนียนดีครับ ผมบอกเลยคันนี้ มาดูที่ ประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังบ้างนะครับประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังมีรอยนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นผมว่าอันนั้นเนี่ยพวกเนี้ย ผมมั่นใจเลยส่วนใหญ่คือไม่เปิดประตูไปฟาดเขาว่าเขาเปิดประตูมาเราอะนิดหน่อยแต่นิดหน่อยไม่น่าเกลียดเลยนะครับแต้มได้นะ มาดูประตูหลังครับแผงประตูหลังกับเบาะหลัง คันนี้ดีจริงๆครับได้เบาะหนังไปด้วยเลยนะบางคนบอกโอ้โหเบาะผ้าเลอะง่ายอ่ะเราแก้ปัญหาให้แล้วคันนี้เป็นเบาะหนัง ไม่ต้องกลัวเลอะละ จะได้สว่างๆครับ กุญแจ2ดอกครบ นะครับกุญแจ2ดอกครบเลย นะครับดูกันไปเรื่อยๆครับช่วงล่างช่วงอะไรคันนี้ภายในช่วงล่างอะไรสะอาดดีครับ ดูครับ เป็นไงครับเดิมจากโรงงานเลยตะเข็บล้อตะเข็บอะไรดูดีทีเดียวมาดูส่วนท้ายนะครับเซ็นเซอร์หลังมีมาให้แล้วนะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้แล้วไม่พอยังได้กล้องหลังมาด้วยนี่ได้กล้องหลังมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหลังให้ดู นี่ นะครับได้กล้องหลังมาด้วยนะครับฝาท้ายกว้างขวางนะครับกว้างถือว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นที่เก็บของได้เยอะทีเดียวนะครับอันนี้คือส่วนล้ออะไหล่ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่มียางอะไหล่มาให้ถ้าเป็นตัว S Liter หรือเป็นปี 2021 ไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้วนะ ตัวนี้ยังมีอยู่นะ ครับท้ายเดิมดีครับรอยยาแนวรอยตะเข็บอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับฝาท้ายทุกอย่างเดิมดีทีเดียวนะครับตะเข็บอะไรอยู่ครบ มาดูดีทีเดียวครับคันนี้ได้เดิมจริงๆแถมยังได้สีขาวซะด้วย ได้เบาะหนังอีก ดีทีเดียวครับ โอเคอ่ะนี่ครับท้ายเดิมอันนี้ฝุ่นนะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ PM 2.5 มาอีกแล้วรถส่วนตัวก็ถือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าใช้ในสภาวะโรคระบาดกับ PM 2.5 มาเลยอ่ะไปดูเบาะหลังกันเลยครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู ดูครับ ตะเข็บดีครับเดินสวย รูกลม ไม่มีร่องรอยในการพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรวจสอบเจอ เอามาคืนเลยครับรับประกันให้ทุกอย่าง นี่ครับไปเลยครับ ไปดูกันที่ประตูหน้าเลยครับประตูฝั่งคนขับเลย ซึ่งเป็นประตูที่ใช้งานเยอะที่สุดไปดูกันสิว่าฝั่งที่ใช้งานที่สุดสภาพเป็นยังไง เป็นไงครับแบ็คไลท์ทุกอย่าง piano black มีร่องรอยน้อยมากนะครับ พวงมาลัยดูดีทีเดียวนะครับ การใช้งาน ได้เบาะหนังด้วยผมชอบจริงเลยคันนี้ได้เบาะหนังเดินด้ายแดงด้วยโอ้โหสปอร์ตจริงๆคันนี้ อ้าวดูตะเข็บดูเลยครับ ดูเลย ตะเข็บดีนะครับเพลทตัวถังอยู่ครบไม่เคยแกะ ไม่เคยผ่านการทำสี โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้มาดูภายในนะครับ แล้วก็แนะนำภายในสภาพภายในกันหน่อยโอเค มาดูสภาพภายในกันบ้างนะ อุปกรณ์ตัวช่วยคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้เลขไมล์ 87,000 โลนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดหรือเปล่านะ สบายใจได้ครับ เข้าศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับ เลขไมล์ครั้งต่อไปที่ 97,000 โอ้โหแปลว่าเพิ่งจะวิ่งไปแค่ 200 โลเองหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องมาอ่ะแล้วเราไปดูหน่อยสิ ว่าคันนี้ เรื่องการดูแลรักษาของลูกค้าทำได้ดีแค่ไหน เป๊ะเลยครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ดีเลยครับ นี่ครับ ล่าสุด 86,000 นี่เห็นไหม วันรับรถวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ วันที่ 8 เดือน 3 ปี 18 ถูกต้องครับ ตรงเป๊ะนะครับ ตามปีตามสำเนารถ โอเค ภาษีหมดเมษา65 นะครับ คันนี้อย่างที่บอกเป็น minor change แล้วจะมี cruise control มาให้แล้วนะครับ จะมี cruise control มาให้แล้ว เลขไมล์ที่นี่ครับ 87,000 กิโลนะครับ มี airbag มีอะไรมาให้พร้อมนะครับ คันนี้อย่างที่บอกว่าสภาพถือว่า เอาไปใช้งานเลยดีกว่า น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะ ทุกอย่าง ดีหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับ มา นี่ครับห้องเครื่องอันนี้คือเสียงเครื่องยนต์ที่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ดูน็อตดูอะไรคันนี้ดูได้เลยนะครับ ว่าสภาพคันนี้น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มข้างน็อตอะไรทุกอย่างเดิมดีนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดโดยเฉพาะแก้มข้างด้วยคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับ สมบูรณ์ทีเดียว ดูไปเลยครับ ใครที่กังวลนะซื้อไปแล้วกลัวซ่อมกลัวอะไรอย่างไม่ต้องห่วงนะครับทางเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โลในกรณีที่ลูกค้าจบเต็ม นะครับในกรณีที่ลูกค้าจบเต็มเราทำวอรันตีให้เลยนะครับ ให้2ปี 20,000 โลซ่อมศูนย์ จัดไป คันนี้เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ ดูทุกอย่างยางแท่นเครื่องยางแท่นไรไม่มีปีไม่มีแตกเครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดเลย นะครับ โอเค นะครับรถปี 2018 นะครับ ราคาป้ายแดงมันประมาณ 640,000 มังกี้คาขาย 419,000 บาทมีเครดิตจัดได้เต็มพร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยถ้าในกรณีลูกค้ามีเครดิตที่ดีนะครับ ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับหรือติดต่อทุกช่องทางของทางมังกี้คาร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดหรือ เบอร์โดยตรงก็โทรเข้ามาได้เลยครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางมังกี้คาร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.